เสียโอกาสไงใช่ไหม
ครับ
มันแปลว่า
อืม
เขาเรียกว่าความผิดพลาดความผิดพลาดเนี่ยสมมติแท็กผิดพลาดแต่ผิดพลาดได้เดี๋ยวแก้ตัวใหม่
อืม ครับ อืม
สมมติว่าพี่เป็นประชาชนธรรมดาพี่ผิดพลาดได้ เดี๋ยวพี่ก็ขอโทษแล้วพี่แก้ตัวใหม่แต่การเป็นนายกเนี่ยมีอำนาจสูงสุดอำนาจบริหารชีวิตประชาชนอำนาจบริหารรัฐาธิปัตย์
ครับ อืม
บริหารกฎหมายเนี่ยคนกุมอำนาจเนี่ยพลาดไม่ได้
ครับ
เพราะพลาดแปลว่า ชีวิตคน
อืม
พอพลาดแปลว่าอธิปไตยโดนเฉือนไปพอพลาดแปลว่าไปเซ็นอะไรผิดพลาดเงี้ยเซ็นผิดเซ็นถูกไม่ได้มันแก้ตัวไม่ได้
อืม ครับ อืม
การแก้ตัวไม่ได้อะมันไม่หมายถึงชีวิตของนายกนะแต่มันหมายถึงชีวิตของความรับผิดชอบ67ล้านคนที่คุณเนี่ยเป็นคนคุมบังเหียนไง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยค่อนข้างที่จะซีเรียสกับกรณีของความจับผิดพลาดไม่ผิดพลาดของผู้นำประเทศ
ครับผม แน่นอนว่าเวลาเราดูข่าวเนี่ยพี่อย่างเวลาประชุมเนี่ยที่เขาประชุมทหารกันเนี่ยเขานัดตอนแบบตอนเช้าเช้าแล้วอยู่ดีทหารก็เหมือนมาเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พี่ได้เห็นข่าวไหม
อันนี้ล่าสุดใช่ไหมไอ้ที่ RBC
ใช่พี่เห็นคิดว่ายังไง เราอ่อนไปไหมทำไมต้องตามเขาตลอดเวลาเลยพี่
มันเป็นเทคนิค tactic อะเป็น tactic ของฮุนเซน
หรอ
คือเขาเนี่ยบริหารประเทศเขามาเนี่ยตั้งแต่สมัยที่หนุ่มๆเลยอะ
อืม
30 กว่าปีเขาเป็นนายกมา30
ครับ
กว่าปีแพทองธารเป็นนายกประมาณปีหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในเทคนิคต่างๆต่างกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อืม
จากนั้นเขาเป็นนายกมาตั้งแต่ที่คุณทักษิณยังวิ่งแลกเช็คอยู่เลย
ครับ
คุณทักษิณไปวิ่ง แลกเช็คเข้าใจมาก่อนแล้วเช็คเด้งตัวอ่ะ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยวิ่งแลกเช็คอยู่อ่ะแล้วก็วิ่งไปหาสัมปทาน
อืม
สถานีโทรทัศน์ที่ฝั่งเขมรตั้งแต่3
ครับ
ปีแรกที่ฮุนเซนเป็นนายกอ่ะแปลว่าอะไรแปลว่าเขาเนี่ยขี่เรามาตั้งแต่30
อืม
ปีที่แล้วด้วยซ้ำไปเข้าใจืก็เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าเขารู้เราส่วนเรารู้เขาแค่ไหน
อ มอืม อืม
พอจากนั้นปุ๊บเนี่ยแท็กติกพวกนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเสือเฒ่าแห่งอาเซียนอย่างฮุนเซนเนี่ยเป็นนายกมายาวนานกว่ามนุษย์ใดเพื่อนและไว้ใจไม่ได้ด้วย
ครับ อืม
ดังนั้นเขาจึงมี เทคนิคเยอะ
ครับ
แต่เราไม่ทันเขา
อืมเขาพูดว่าไงเขาอ่อนดอยอ่ะ
การที่เราไม่ทันเขาเนี่ยการที่เราไม่ทันเขาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอันที่หนึ่งเขาเนี่ยกลุ่มความลับผู้นำเรา
อ่ากงความอะไรนะ
อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเขารู้ว่าผู้นำเราเนี่ยนะคะมีอะไรที่เขาบีบได้บ้างและ ไม่บีบได้บ้าง
เออ
อันที่สามก็คือเขามั่นใจว่าผู้นำเราเนี่ยพอจะบีบได้ใช่ไหมผู้นำเราจะต้องไปสั่งราชการ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขารู้ว่าเขากุมอะไรเราได้บ้างเขาจึงขี่เราทุกเรื่อง
อืม
เข้าใจไหม
ตั้งแต่ต้นเลยนะ
ตั้งแต่ต้น
ถ้าใครดูจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นเลยนะจนถึงเดี๋ยวนี้
ใช่ ไอ้ที่ประเภทตัดสินใจช้าไม่ตรงตามสเปคอันนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาขี่เราอยู่ไอ้ที่เราตัดสินใจไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเขาขี่เราอยู่ไอ้ที่เราเนี่ยต้องตามเขาแต่ทีละ
ครับ อืม ครับ อืม
step เขาก็ขี่เราอยู่ไอ้การที่เขาเนี่ยลากเราไปจับมือที่มาเลเซียอันนั้นเขาก็เป็นซีนของเขาที่เขาขี่เราอยู่
ครับ อื
เพราะเราทำอะไรไม่ได้ไงเหมือนมัดมือมัดตีนทหารไว้อะตั้งแต่แรกอะ
แล้วเราจะทำได้ไหมเราจะนำเขาได้ไหมอ่ะถ้าสมมติเราจะนำเขาแล้วมันต้องมีวิธีหรือกลยุทธ์ยังไงพี่
คือตอนนี้เขาก็เราตอนนี้พยายามทำอยู่ใช่ไหมวิธีการจะนำเขาแท็กเข้าใจไหมเหมือนหนุ่มบ้านเหนือบ้านใต้อะ
ครับ อืม
บ้านเหนือกับบ้านใต้ทะเลาะกัน
อืมมาถูกกัน
เข้าใจก่อนบอกกูบอกทูกัน
อืม
บ่าวบ้านเหนือกับบ่าวบ้านใต้อีมานี่มาเป็นแก๊งอันนี้มาเป็นแก๊งบ้านเหนือบ้านใต้มากันคำถามก่อนอีสองแก๊งนี้เวลามาเจอกันเนี่ยนะคะเธอคิดว่ามันจะยอมกันได้ยังไงมันต้องยังไง
ครับ มันต้องหวดกันกะ
มันต้องหวดกันเพราะฉะนั้นแปลว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าการหวดกันคือเราต้องปล่อยให้ทหารเนี่ยเขาทำตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงและรัฐบาลจะต้องมีหน้าที่ถอยมา
เออมันต้องตีกัน อืม
support
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไปเนี่ยสั่งการทหารภายใต้อัยการศึก
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้มันทำให้ขยักขย่อนขยักขย่อนการที่ทางทหารเนี่ยนะคะยังเหยียบหัวแม่ตีนเขาไม่สุดเลย
ครับ อืม
คือสรุปเลยก็คือว่าถ้าเกิดเนี่ยเราเนี่ยนะคะไม่สามารถในการที่จะ blame เขาหรือว่าสามารถจัดการเขาหรือขี่เขาได้เนี่ย
ครับ อืม
นะ เขาก็จะสามารถมีเงื่อนไข
ครับ
แล้วก็มาต่อรองเราทุกครั้งไปและเวลาเราอ่ะมีการนำเสนอ1 2 3ไปเขาจึงไม่สนใจ
อืม
เขาจึงไม่สนใจทั้งกฎบัตรสหประชาชาติกูก็ไม่สนใจ
อืม
ระเบิดห้ามเอามาวางสนธิสัญญาออตตาวามันก็ไม่สนใจเจนีวามันก็ไม่สนใจ
อืม อืม
อะไรทุกอย่างมันไม่สนใจเขาเป็นเหมือนแบบว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนอ่ะเพราะว่าเขาไม่สนใจการที่เขาไม่สนใจเพราะว่าเขาคิดว่าวิธีการที่เขาไม่ต้องไปสนใจอะไรเนี่ยเพราะประเทศไทยอ่ะ
อืม
เป็นคนดีไง เป็นคนแบบใจดีเป็นคน
ก็เหมือนสมัยก่อนนะเนาะ
มันถึงแบบจริงเนี่ยอย่างแบบแท็กมันจริงเนี่ยอย่างมันขู่ไปจนนั้นอ่ะมันจริงเนี่ยอย่างอย่าเข้าใจก็
เออ เข้าใจ
เหมือนว่า คือแบบฉันรู้ว่าเธอไม่ทำอะไรหรอกเธอเป็นคนใจดีเธอเป็นแบบโอ้โหหน้าตาดูโหดไปงั้นแหละจริงๆไม่ได้ขี้หมาเลยหรอกเงี้ย
เออ
เธอก็มีแค่จุดสองห้อยแค่นั้นแหละไม่ได้มีลูกซองหรอกกูมั่นใจเดี๋ยวกูตบหัวมันได้
เออ
เพราะว่าเธอไม่มีปืนหรอก
เออ
เธอมีแค่เงี้ยเข้าใจก็
เข้าใจ
มันเป็นประมาณนี้
เข้าใจเลยอะ
เขมรมันก็เลยขี่เพราะว่ารู้ว่าเธอเป็นคนดีเธอยึดถือกฎบัตรทุกอย่างแต่มาของมันเนี่ยไม่ต้องยึดอะไรเลยและมันไม่ยึดมาตั้ง600-700
เออ เออ
ครั้งแล้วก็ยังเชื่อมันอยู่
เออ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจโอ้พูดแล้วเห็นภาพเลยว่าเหมือนเราแบบเป็นบางครั้งอ่ะเป็นคนดีเกินไปก็ไม่ดี
ไม่ดีเห็นไหม
เออ
คือเราเป็นคนดีได้ไม่ต้องไปลดความดีของเราเพื่อไปเป็นคนเลวแต่ว่าความดีของเราเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่ามีลูกน้องมีกองทัพมีกองข่าย
อืม อืม อืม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 
มึงต้องมีครบเครื่องอ่ะต้องครบเครื่องเข้าใจไหมต้องครบเครื่อง
อืม เข้าใจเข้าใจ
สมมุติว่าเธอจะเป็นผู้ชายจืดๆนะคะแล้วเธอโดนผู้หญิงมานั่งตบปอกลอกเธอก็จะกลายเป็นผู้ชายโง่ๆ
อืม อืมอืม ครับ
ถูกไหมแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นผู้ชายครบเครื่องผู้หญิงก็จะไม่กล้ามาหลอกเธอไม่กล้ามาปอกลอกเธอแต่ขณะเดียวกันเธอก็ฟัน
อืม อืม อืม
แล้ว <laughs> เธอก็ฟัน <laughs> กู
ตอนแรกอ่ะ กูเนี่ย
ก็
จะนับถือแล้ว กำลังเพลินๆแล้วแต่พอเขาว่าฟันออกมาเนี่ยเดี๋ยวกูต้องหาพี่ชอบอ่ะ มันเป็นอดีต
เออ
พี่มันเป็นอดีตไปแล้วครับ
อันนี้ฉันแค่เปรียบเทียบนะมันเห็น
พี่บอกเปลี่ยน
มันแบบใจฉันเปรียบเทียบว่ามันเห็นชัดที่สุดแล้วว่าเข้าใจก็คือว่ามันเดี๋ยวแบบเข้าใจนะมันต้องเข้าใจอ่ะเข้าใจก็
เข้าใจตั้งแต่ต้นแล้วพี่ไม่ต้องมาเปรียบเทียบขนาดนั้นก็ได้พี่
เออสมาร์เตอร์เจ้า
มาเป็นกั้งพี่ คนเดียวเนี่ยนะ อันนี้เอาตรงๆนะนี่ผม
เออ แต่คลิปนั้นฉันดูนะตอนที่สมัยก่อนที่มีคลิปง้อกันอ่ะ
มันเมินแล้วพี่
กูติดใจอยู่ กูติดใจอยู่ประเดี๋ยวนี้
เจ๊ติ่งผมจะตีปากพี่นะ
ขอสมาร์เตอร์ โอเคสมาร์เตอร์
พี่ผมจะตีปากดร.มัลลิการ์นะบ่ต้องอู้
ก็ฉันน่ะเป็น
บ่ ต้องอู้
ไม่ใช่ฉันเป็น FC ดารา
บ่ต้องมอง FC ดา
โอเคสมาร์เตอร์
ราบ่ต้องอู้
โอเคจบ
นี่ ผู้คนหันเคยหันดร.มัลลิกาไหวผมก็ครับ วันนี้ไม่ไหวด้วย
มาอู้กันได้แต่กูติดใจอยู่นะ
เอาไว้ตั้งหลังได้ก่อนอันนี้เอามาอู้เหมือนโดนเลย
โอเคเจ้าได้เจ้า ได้เจ้าหน้าขนาดเนาะเจ้า
พี่หันก่อนผมเนี่ย ไปแบบเป็นเลยหน่อย อ่ะต่อเลยดีกว่า
ต่อ
แล้วพี่ว่าประเดี๋ยวเนี้ยตะก่อนน่ะ มาลี
เออ
มาทุกวันเลย
มาลี
บัดเดี๋ยวนี้หายพี่ว่ามันนี่อย่างอยู่มันคอยส่องเฮาหรือว่ามันจะคอยวางแผนอย่างอยู่มาลีบัดเดี๋ยวนี้
เออ
มาเลยนะ
เพราะว่ามาลีตอนแรกมาลีเนี่ยเขาออกมาทุกช็อตทุกช็อตโกหกทุกช็อตพอโกหกไปโกหกมาโกหกจนกระทั่ง
ใช่ อืม
เราเนี่ยก็ลุกขึ้นมาทำงานเชิงลุกใช่ไหมมีพี่บุ๋มปนัดดามามีนุ่ยมามีนี่มาแล้วทุก
ครับ อืม
คือก่อนตอนที่มีมาลีอ่ะพวกเราอ่ะรัฐบาลเราอ่ะยังไม่มีการตั้งโฆษกอะไรแล้วโฆษกก็นั่งอยู่เฉยๆคือไม่ทำงานเชิงลุกพี่ว่าเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขายังคือไม่เชิงว่าเขาไม่รู้หน้าที่แต่พี่ว่าเขาไม่มีประสบการณ์ในการที่จะตอบโต้เพราะฉะนั้นแล้วทหารเองเนี่ยเขาก็ไม่ใช่หน้าที่เขาด้วยนะมันต้องเป็นโฆษกรัฐบาลอ่ะจากนั้นปุ๊บพอตั้งหลักได้ก็ใส่ชุดข้อมูลไปใช่ไหมมาลีแล้วจากนั้นปุ๊บพี่เนี่ยแหละก็เป็นคนที่เวลา
ใช่ ทำไมอ่ะ อืม อืม ครับครับ อืมอืมอืม
live talk ใช่ไหมพี่บอกว่าเธอก็พูดไปสิสหประชาชาติ
อืมอืม
UN อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งสำนักข่าวต่างประเทศคุณก็ไปสิไปแถลงข่าวจะได้มีก้อนข้อมูลเธอต้องลุกขึ้นมาพูดกันสิโฆษกกระทรวงอะไรต่างๆพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มมาแล้วก็เริ่มชี้แจงนักข่าวต่างประเทศ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้บรรดาโซเชียลมีเดียข้อมูลมันมีก้อนข้อมูลใหม่
ครับ
ทำให้มาลีถูกจับไตได้ว่ามึงโกหกทุกเรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นมาลีแผ่วลงเพราะว่าต้องไปเลือกเรื่องอะไรจริงก่อน <laughs> เข้าใจก็คือ
โดนใส่ข้อมูลจนเบลอร์
คือมันโกหกทุกเรื่องจนกระทั่งนานาชาติเขาจับได้
ครับ เออ
ว่านางโฆษกคนนี้เป็นคนโกหกทุกเรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นพอจับได้ปุ๊บมันก็เกิดความที่เขมรเริ่มไม่ถูกน่าเชื่อถือรองรับข้อมูล
อืม
นางก็เลยต้องไปกลั่นกรองข้อมูลมากขึ้นก็เลยความถี่ก็เลยลดลง
ครับ เออ
แค่นั้นแหละง่ายๆคือมันคือเรื่อง
แค่นั้นเอง
การสู้กันในเรื่องของก้อนข้อมูลอ่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดถึงเรื่องฮุนเซนเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่มีไลฟ์สด
ค่ะ
Facebook ครั้งที่แล้ว
ค่ะ
นะฮะเราจะไม่ได้เห็นภาพเครื่องไหวของฮุนเซนเลยนะ
ค่ะ
มีแต่รูปมีแต่อะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ
มาเลย
อ๋อมีเบรก
นี่อ่ะเรามาคุยเรื่องฮุนเซนกันดีกว่า
ค่ะพี่
เออ พี่ก็ว่าฮุนเซนมาเดี๋ยวนี้อยู่ไหน
กินยาดองอยู่
เนี่ยพี่อู้ไปเรื่อยอ่ะ
บัดได้อู้ไปเรื่อยไอ้แก้วกาแฟนางเนี่ยอันนั้นน่ะแก้วไวน์ใส่ตรงหัน
เออ บ้านี่ปักปั๊มนะโดนฟ้องนะโดนฟ้องนะ
ฟ้องมาเลย
โดนฟ้องนะ
ฟ้องมาเลยเจ้า
มันอาจจะกินกาแฟ
กูบอกเป็นบาใบเขมรอยู่แล้วบัดเดี๋ยวนี้
อ่ะเขาอาจจะมีกาแฟอย่า กินกาแฟ
นางติดยาดอง
นี่พูดจริงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
นาง อันนี้เรื่องจริง original เรื่องจริงของฮุนเซนก็คือเขาติดเขากินไวน์วันละ3-4แก้วเลยตอนเย็นมื้อหนึ่งเนี่ยไอ้ที่กินชาบูกินอะไรนั่นน่ะเขาจะจิบไวน์แล้วไวน์ไปไวน์มาปุ๊บหนักเข้าก็จะเป็นวอดก้ายาดอง
อ่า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  อ่าดูดบุหรี่ด้วยไหม
ซิก้า
เออซิก้าเออ
เขาใช้ชีวิตไฮโซ
เออ
แล้วก็ว่างๆก็ไปตีกอล์ฟแต่จริงๆก็ตีกอล์ฟก็จริงๆเขาไม่ได้ตีเป็นเท่าไหร่หรอกเหมือนตีกบอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าวงสวิงแบบโชว์ไง
เออเออ
โชว์ไง
เออ
ตีกอล์ฟเนี่ยมันไม่เข้ากับเบ้าหน้าเขาเท่าไหร่
ครับผมแต่บ้านเขาหลังใหญ่นะ
คฤหาสน์ใหญ่มากแต่
แต่ไม่มีของนะ
รสนิยมแย่
ทำไม
เอาเธอดูดิ ห้องไงอย่างใหญ่ขนาดนั้นแอร์มี 9,000 BTU
อืม โอ
คฤหาสน์ขนาดนั้นต้องแอร์ระบบใช่ป่ะ
้ ต้องใหญ่ระบบฝังระบบฝัง
ต้อง ฝังระบบฝังฝ้า
เออ
B 9,000 BTU ที่ห้องแมวบ้านเธอ <laughs> โอ้ยตลกมันไม่ใช่หรอก
ครับ
สรุปเลยก็คือว่าคือเขาก็เป็นคนยากจนมาก่อนใช่ไหมพอเขาครองประเทศเขาก็รวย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 อย่างเงี้ยจากนั้นปุ๊บเขาก็อาจจะแบบรสนิยมมันเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้
อืม อืม ครับ
ฐานะอาจจะเปลี่ยนแปลงกันได้แต่รสนิยมมันยาก
อืม อืม แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปไหนเขาไม่ออกมาไลฟ์สดไม่ออกมาอะไรเลยพี่ว่าเขาไปไหนไปแอบหรือไปซ่อนหรือว่าเก็บตัวเพราะว่าได้ข่าวว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเก็บเขาแล้วนะ
อยู่บ้านนั้นไม่ได้แล้ว
เพราะ
อันที่หนึ่งก็คือถ้าสมมตินะขึ้นอีกรอบนึงเนี่ย F16 ประเทศไทยเนี่ยไปบ้านเขานี่นะ15 นาทีนะ
อืมกิ๊กเพนกิ๊กเพน
กิฟเพนนี่3 วิ3 นาทีกิฟเพน3
เออเออ
นาที
ครับ
F16 15 นาทีไปกลับนี่ครึ่งชั่วโมง
เออ แป๊บเดียว
ฟืด
ฟืด
แล้วเวลากิฟเพนขึ้นนะมาเหนือเมฆไม่ได้ยินเสียงด้วยกิฟเพนไม่มีเสียงนะจ๊ะ
ครับ อืม นี่
ลอยไปเหนือเมฆเลยแต่อือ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 เหมือนอือเหมือนพึ่งนี่
นี่ นี่ เออ
จากนั้นปุ๊บตะลุยบุ้ยลงไปนี่ตุยเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว แฮชแท็กตะลุยบุ้ยทุกคนทุกคนทุกคนในนี้แฮชแท็กตะลุยบุ้ย
ตุลุยบุยตุลุยบุย
อะไรคือตะลุยบุ้ย
คือเวลาจัดรายการ TikTok เนี่ยเวลาพูดระเบิดอะไรมันพูดไม่ได้
ไม่ได้ต้องระบุยต้องระบุย
เราต้องตุลุยบุยตุ้มตั้มตุ้มตั้มพูดไม่ได้
อืม ตะลุยบุ้ย
ตุลุยบุยตุลุมตุ้มตุลุยบุย
เออ ครับ พี่ว่าจะมียกสองไหม ในความเห็นของพี่
พี่ <coughs> คิดว่าถ้าเกิดมันยังไม่จบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกตอนไหนก็ได้ไม่ว่าจะผ่านไป3
อือฮึ
เดือนไม่ว่าจะผ่านไปอีก3 ปีและไม่ว่าจะผ่านไปอีก10
ครับ
ปี
อืม
นึกออกใช่ไหมเพราะเขมรเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขาจะมีใช่ค่ะเขา
ครับเข้าใจ ตั้งแต่ปี 54 เนาะใช่ไหมเต้ยเฮียผมจำไม่ผิด
และ ตั้งแต่ปี54แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกคือเรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมาเขมรเนี่ย
เออ อ่าฮะ
นะคะสมัยก่อนเขาก็ร่วมกันเวียดนามเกือบจะมายึดวัดพระแก้วเราตั้งแต่
เออเออ
ย้อนไปเมื่อปี 2528 หรืออะไรประมาณนั้นนานมากเลยตั้งแต่สมัย
โอ้ยนานนานเออเออ
นายกคึกฤทธิ์อ่ะ
ครับ
เพราะตอนนั้นแต่บังเอิญเรามีจีนช่วยจีนก็ดึงเวียดนามกลับไป
อืม อืม
ส่วนเวียดนามก็คือโกรธเราที่เราเนี่ย นะคะไปช่วยอเมริกาเนี่ยไปรบเวียดนามจำได้ไหมอเมริกาก็มาใช้ฐานทัพเราในประวัติศาสตร์มาใช้ฐานทัพอู่ตะเภาเราแล้วก็เอาเรือบินเอาอะไรมาจอดเสร็จปุ๊บก็บินขึ้นไปแล้วก็ไปตุลุยบุยที่ประเทศเวียดนามเวียดนามมันก็เลยเจ็บใจ
อืมอืม ครับอืมอืม ใช่ใช่ใช่ อืม ตะลุยบุย อ่าฮะ
แล้วเวียดนามเสือกชนะ อเมริกา
ใช่
ทหารป่าเวียดนามดันชนะอเมริกาส่วนประเทศไทยแม่งตอนนั้นคืออยู่ข้างอเมริกา
อืม อืม
จากนั้นปุ๊บอเมริกาก็ทิ้งเราแล้วจากนั้นปุ๊บเราบอกว่าเฮ้ยเวียดนามมันกำลังจะมาลุกเรามันมากับเขมร
ใช่ อืม
ปรากฏอเมริกาบอกเรื่องของมึง
อ่า
อเมริกาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราช่วยคุณไงมันบอกเรื่องของมึงเรื่องของพวกมึง
เออ
อเมริกามันก็ไม่กลับมาช่วยเราเรารู้อีกเอาไงดีวะรัฐมนตรีต่างประเทศตอนนั้นชื่อ
เออ
พลเอกชาติชายชุนวัน
ครับอูนานมาก
นานมากจากนั้นปุ๊บเนี่ยสมัยนายกคึกฤทธิ์จากนั้นปุ๊บไปทำยังไงดีวะทัพเวียดนามมันมาผนวกเอากับประเทศกัมพูชาแล้วมันก็มาจอดอยู่ตรงจังหวัดจันทบุรีเราแล้ว
หลายๆคนไม่รู้จัก ครับ อืมอืม
แล้วมันก็นั่งกินเหล้าอยู่ตรงนั้นจากนั้นมันก็ประกาศเลยว่ามันจะยึดกรุงเทพอีก3 วัน
อืม
นายกเราตอนนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศเราเฮ้ยเราทำยังไงดีวะจากนั้นเราเฮ้ย เราจะยันได้กี่วันทางเราบอกว่ายันได้4 วัน
อืม
โอ้โหยุ่งแล้วถ้ายันได้4 วันมันมายึดเราแน่แปลว่าเราจะกลายเป็นเมืองขึ้นเวียดนามแน่
อืม ใช่
จากนั้นปุ๊บ เราทำไงบินไปจีนขอ เจ้าอันไหลอะไรนะอะไร
อืม
นายก
สมัยก่อนจำไม่ได้นานแล้วอ่าฮะ
สมัยก่อน ท่านไหลให้ท่านไหลช่วยท่านไหลบังเอิญเป็นเพื่อนร่วมรบกับพ่อของ
อืม อืม
ท่านพลเอกชาติชาย
ครับ
พลโทผินชุนหวันสมัยเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอดีตอธิบดีตำรวจนั่นแหละจีนก็เลยช่วยเราโดยการ
อืมอืม ครับ
ไปเปิดศึกเวียดนามดึงเวียดนามกลับไป
อื
เราก็เลยรอด
มอืม
เรามีมิตรแท้เป็นจีน
ใช่แต่แน่นอนว่ามิตรคำว่ามิตรแท้เป็นจีนเมื่อก่อนจีนเนี่ยก็มิตรแท้กัมพูชาถูกต้องไหมครับและหลังจากนั้นเนี่ยอเมริกา ก็มาหาเขมรอีกเรื่องนี้ไม่จบนะ
ตอนนี้รัสเซียก็จะมาเสือกอีกแล้วอยู่เหมือนกันสรุปเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ของเราคือเราคบได้ทุกคน
ใช่
เราอะดีกับทุกคนและเราต้องรักษาขวานทองของเราไว้ 500,000 กว่าตารางกิโลเมตรแต่โดนเฉือนไปประมาณ
อืมอืม
700,000 กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ยเพราะเรารักษาอธิปไตยดังนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
อืม ครับ
inner ของคนไทย
อืม
เราเนี่ยเจ็บปวดกับการเสียแผ่นดินไป14 ครั้งเพราะฉะนั้น15
เออ
ครั้งต้องไม่มี16ต้องไม่มีดังนั้นการจะเฉือนแผ่นดินไปให้เขมรไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองจานที่มันมาอยู่ไม่ว่าจะเป็นอานม้าอานช้างไม่ว่าจะเป็นเขา
อืม อืม ครับ อืม
ปราสาทตาควายที่มันยึดอยู่ตอนนี้เราให้มันไปไม่ได้เพราะไม่เช่นนั้นเราจะกลายเป็นจำเพลงนี้ได้ไหมเสียดินแดนครั้งที่หนึ่งอ่ะนั่น
อืม
เสียดินแดนเพลงเนี้ยจำได้ไหมพวกเธอไม่รู้เนี่ยเพลงเนี้ยเธอเปิดเพลงอะตอนนี้เราเสียไป14 ครั้งเขาพระวิหารครั้งสุดท้ายแล้วรอบนี้ถ้าเกิดเรายึดตาควายมาไม่ได้เราเสียอีก
จ้ะ จ้ะ ครับ อืม
มันเป็นความเจ็บใจของคนที่เป็น inner ของคนที่เป็นสยามเป็นไทย
เพราะว่าเราดีเกินไป
ใช่ เนี่ย ประวัติศาสตร์เขาต้องหูนะ
เหนื่อยเนาะ เหนื่อยเนาะ
เดี๋ยววันหลังเรามานั่งเล่าประวัติศาสตร์ล้านนากันอีก
โอ้โห
เชียงใหม่บ้านตั๋วน่ะ
เชียงใหม่นี่ก็ดูเดือดเหมือนกัน <laughs> เชียงใหม่นี่ก็ดูเดือดกันนะครับแล้วผมถามหน่อยอย่างเขมรตึงใครได้ของไทยใครได้นู่นใครได้นี่
ทรัพยากรธรรมชาติเพราะว่าอะไรประเทศไทยจำไว้นะทุกคนประชาชนทุกคนเด็กๆน้องๆทุกคนที่ฟังรายการพี่แจ๊คพี่จะบอกให้นะ
ครับ อืม อืม
ประเทศไทยเนี่ยนะเป็นประเทศที่ยังมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่ใต้ทะเลเราเยอะมากใต้ภูเขาใต้เลากายังไม่ได้ขุดทองอีกเยอะมากภูเขาเชียงใหม่เนี่ยทองเต็มแฟตเนี่ย
อืมอืม อืม
ไม่ได้ขุดนะ
อืม
แล้วก็หันก็ไอ้ที่เขามาสัมปทานเหมืองทองอ่ะนั่นอ่ะยังมีอีกหลายเหมืองที่ยังไม่ได้ขุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดประเทศพม่าเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษอังกฤษมันตัดป่าไม้กลับบ้านไปหมดแล้ว
อืม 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 ครับ อืม
ขุดทองกลับบ้านไปไม่รู้กี่เรือแล้ว
อืมอืม อืม
ขณะเดียวกันประเทศเขมรเนี่ยมันเป็นเมืองขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า
ฝรั่งเศส
ของฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ขุดทรัพยากรธรรมชาติที่ดีๆเนี่ยเอากลับไปบำรุทำนุบำรุงฝรั่งเศสหมดแล้ว
อืมอืม
ฉันในฉันนั้นเวียดนามก็เช่นกันประเทศลาวก็เหมือนกันแต่ประเทศไทยเราเนี่ย
อืม ครับ ยังไม่เคย
นะคะไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครแปลว่า
อืม
ยังไม่เคยส่งสวยให้กับประเทศใด
อืม
ยังไม่เคยจะต้องขุดอะไรให้กับประเทศไหน
อืม
ยกเว้นที่เราเฉือนตรงนั้นเฉือนตรงนี้เพื่อรักษาตัวไว้อ่ะ
เออ อืมอืม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นกุศโลบายนี้เนี่ยมันเป็นกุศโลบายที่เราทำมาจนกระทั่งเรามีแผ่นดินให้อยู่ให้นอน
ครับ
ที่เราอยู่กันทุกวันนี้หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตดตดอยู่สบายสบายเนี่ยแหละเป็นเพราะว่ากษัตริย์นักรบสมัยก่อนกับทหารไพร่พลสมัยก่อนเขารักษาแผ่นดินไว้ให้เราตรงนี้แล้วทรัพยากรเรามีมากเขมรมันอยากได้เขมรน่ะมันอยากได้ทุกที่แหละมันอยากได้ไอ้ตรงเกาะกูด
อืมอืม อืมอืมอืม อืม ครับ อืม อืม อืม
ตอนสมัยนู้นรัชกาลที่5มีวิสัยทัศน์ไงก็คือว่าเอา3จังหวัดเนี่ยไปแลกกับเกาะกูดจำได้ไหมศรีโสพล
ครับ อืม อืม
พระตะบอง
ครับ
แล้วก็อันเนี้ย3อันนั้นอ่ะจริงๆเป็นของไทย
อืม
คนไทยยังพูดภาษาโคราชอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
เราท่านน่ะเฉือนตรงนั้นออกไปเพื่อให้ฝรั่งเศสไปเพื่อรักษาจังหวัดตราดยาวนานตรงนี้ไว้แล้ว
อืม
ตราดเนี่ยแม้จะเป็นพื้นที่ยาวเล็กกว่า3จังหวัดนั้นแต่ปรากฏว่าน่านทะเลเราได้มาหมด
ทรัพยากรของเรา
ทรัพยากรอยู่ใต้ทะเล
อ่า
ขุดเมื่อไหร่สร้างประเทศได้อีก10ประเทศ
เออ
สัมปทานออกไปเมื่อไหร่สร้างประเทศได้แล้วรายได้ต่อไปสมมุติว่าแท็กเนี่ยลูกหลานเกิดออกมาหลานเหลนหลนเราเกิดออกมาเขาก็จะได้มีหยุกมียาโดยที่ไม่ต้องไปซื้อหยุกซื้อยาไปหาอะไรเวชภัณฑ์การเรียนการศึกษาอาจจะเรียนฟรีไปถึงปริญญาเอกแล้วก็ได้จะเรียนอีกกี่เอกล่ะ
อืม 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 อืม
ถ้าเกิดประเทศเรามีทรัพยากรมากมายแบบนั้นเพื่อนะคะไม่ต้องไปนั่งผลาญภาษีประชาชนไม่ต้องไปดูดรีดภาษีประชาชนแต่เรามีทรัพยากรของเราที่จะหารายได้เข้ามาเลี้ยงดูประเทศชาติ
ครับ อืม อืม
เขมรอยากได้
แถวเกาะกงเกาะนั่นนะเนาะ
ใช่
แวกแม่นแม่นนั่นเนาะ
คืออย่างนี้ตรงอันนี้เรื่องจริงก็คือว่าตรงใต้ทะเลเกาะกูดน่านน้ำแบบเขาเรียกว่าน่านน้ำไมทะเลใช่ไหม 200ไมล์ทะเลกับ2ไมล์แต่ไมล์ทะเล
อ่า อืม
น่านน้ำตรงจุดนั้นเนี่ยมันประมาณ
อืม
20,000 กว่าตารางกิโลเมตรอ่ะ
ครับ
ใต้ 20,000 กว่าตารางกิโลเมตรนั้นน่ะมันคือทรัพยากรก๊าซธรรมชาติที่สามารถที่จะขุดสัมปทานให้ประเทศอะไรก็ได้เหมือนกับเชฟรอนมาขุดสัมปทานอ่าวไทยเราอ่ะ
เออ อ่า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 
สัมปทานไป2 generation คนแล้วเห็นไหมล่ะ
ครับ
เป็นต้น เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศเขาอยากได้จีนก็จริงๆจีนก็อยากได้แต่ว่าจีนเนี่ยเขาก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าประนีประนอมมากกว่า
อืม นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย
ใช่ค่ะ ส่วนอเมริกาก็อยากได้สัมปทานแต่วิธีการที่ได้สัมปทานเนี่ยมันต้องไปแข่งขันแต่มันป๊อกหัวเอากับประเทศเขมรมันง่ายกว่า
ครับ อ
เหมือนืกันประเทศอื่นก็เหมือนกันฝรั่งเศสก็ใช่
ม อืม
ทุกคนอยากได้ประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นอะแต่ตอนนี้มันหมดยุคล่าอาณานิคมมึงเอาเป็นเมืองขึ้นไม่ได้แต่วิธีการที่สมัยใหม่กว่าก็คือการจะเอาไปเป็นเมืองขึ้นวิธีการสมัยในปัจจุบันนี้ก็ค
ใช่ อืมื
อเข้าไปควบคุมกลไกรัฐบาลในประเทศนั้นๆไงที่อเมริกามันชอบทำอยู่เนี่ย
อืม อืม มันเหมือนแบบเวลาเรามันอเมริกามันทำตัวเหมือนเป็นฮีโร่นะที่คอยแบบใครทะเลาะกันทะเลาะกันอ่ะภาษีตั้งต้นก่อนพอมาแล้วภาษีก็จะลดลง
จริงๆแล้วเนี่ยภาษีเราต้องได้แค่ประมาณ16 17 18 19แค่นี้แหละ
เออ
ประเทศอินโดนีเซียมันไม่ได้รบกับใครเลย
ใช่
ภาษีมันก็19 เฉยเลย
เออ
เวียดนามไม่ได้มีปัญหามันก็20มาเลเซียมันไม่ได้ตบกับเรามันก็ได้19 ขณะเดียวกันประเทศเขมรเนี่ยนะมันไม่ได้ขายอะไรเลยนะไปอเมริกามันไม่ได้ขายอะไรเลยนะ
จริง เออ ไม่ได้ส่งออกเลย
ไม่ได้ส่งออกอะไรไปอเมริกาเลยมันเนี่ยส่งออกมันสำปะหลังมาที่บ้านเฮาบ้านเฮาเนี่ยซื้อมันทุกอย่างซื้อผลไม้มันทุกอย่างซื้อทุเรียนซื้อนู่นซื้อมันทุกอย่าง
อู้ซื่อๆตั้งอ่ะ อืม ครับ อืม อืม
เรานี่แหละเป็นคนซื้อมันทุกอย่าง
อืม
แต่มันไม่เคยส่งออกไปอเมริกาเลยมีน้อยนิดมากที่มันจะส่งออกไปอเมริกา
อืม
สรุปประเทศเราเนี่ยได้ดุลอเมริกาอเมริกาต้องง้อเราไม่ใช่เราง้ออเมริกาด้วยซ้ำไปถ้าเราใช้เวลานิดนึงอ่ะ
ใช่ เออ
แต่ปรากฏด้วยความอ่อนด้อยปัญญาของรัฐบาลเห็นก่อนถ้าคนมีคนบัดสึงตึงอ่ะมาบริหารประเทศชาติอ่ะมันจะเป็นเจ้อี
อ่านี่เครียดไปเครียดเง่าพอ
จาก
พอรู้ความจริงฮะเครียดไปเครียดเง่าเออเออ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเสร็จปุ๊บ มันเสือกแบบเอาเราไปจับมือมัดมือชกกับเขมร
ครับ
แล้วพอเขมรก็ได้19เราก็ได้19 เขมรมันก็เลยฟลุกส่วนเราเนี่ย19อยู่แล้ว
อืม ใช่
เข้าใจก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใช้เวลานิดเดียวเนี่ยถ้าเรามีทักษะเนี่ย
อืม
ก็อเมริกามันจำเป็นต้องใช้ชิปคือไอตัวที่ไปใส่หลังโทรศัพท์เนี่ย
อ่าอ่า
เวลาพวก iPhone มันจะต้องทำโทรศัพท์ขายอ่ะเมื่อไม่มีประเทศไทยไม่ได้นะจ๊ะที่นี่เป็นฮับของการผลิตชิป
อืมอืม อืม ครับ อืม
เพราะมันจะไปซื้อตรง
หลายๆคนไม่รู้
ไม่รู้มึงจะไปซื้อตรงกับจีนไม่ได้ไงเพราะมึงเสียดุลจีนเหมือนกันไง
เออ
มึงก็ต้องมาซื้อเอาจากแล้วประเทศไทยเราส่งออกแล้วผลไม้ปลากระป๋อง
อืม
สับปะรดกระป๋องอเมริกากินสับปะรดกระป๋องเรา
อืม
สับปะรดกระป๋องประจวบคีรีขันธ์เนี่ยทำสับปะรดกระป๋องเนี่ยนะส่งรัสเซียส่งอเมริกามันกินชิบหายตายห่าเลยมันขาดไม่ได้
ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ที่ดีขี้ออกเงี้ย <laughs> ก็สับปะรดกระป๋องไง
เออ
นอกจากนั้นปลากระป๋องแล้วก็อาหารใต้ทะเล
ครับ
อะไรต่างๆทูน่าเราส่งออกอเมริกาแล้วก็อาหารประเภทที่เป็นอาหารนวัตกรรมอ่ะประเภทแบบเหมือนอุตสาหกรรมอาหารอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่ใส่ถุงอ่ะ
ครับ
ประเภทนี้เราส่งออกอเมริกาแล้วเราได้ดุลอเมริกาได้ดุลแปลว่าอะไรแปลว่าเขารับซื้อเรามากกว่าที่เราไปซื้อของเขา
เอ
ได้ดุล
ได้ดุลนะอันนี้คือความรู้นะบางเรื่องผมก็ไม่รู้ก็มาถามนี่นะ
ได้ดุล
อันนี้ได้ดุล <laughs> คนละดุลนะ
ได้ดุลไงได้ดุล คนละดุล
ล่าสุดนะฮะแน่นอนว่ามีประเด็นร้อนแรงนะ เอง
เอฟเฟก
มอลลี่เอฟเฟกเองนะ
เอฟเฟกเองจ้า
มอลลี่เดี๋ยวนี้เรียกมอลลี่นะ
เอฟเฟกเองจ้า
ผม ล่าสุดมีประเด็น
เธอรู้ใช่ไหมว่าเวลาเราเล่น TikTok มันจะมีเอฟเฟกต์
มีเอฟเฟกต์เห็นตลอดกดอยู่นั่นนะไม่รู้จะกดอะไรนักหนา
แล้วเธอไม่กดเหรอ
ไม่กด
เอาทำไมเธอไม่กดอ่ะ
ข้ามไปเรื่อย <laughs> ไม่
กดเอฟเลย
เชื่อคนเลย
เนี่ย มันต้องมีนะต่อไป YouTube เธอก็ต้องมีเอฟเฟกต์
<laughs> เอานี้ถามล่าสุดดีกว่าได้ข่าวว่าโดนฟ้อง ไปทำยังไงมาโดนฟ้องอยู่ดีๆมาสอบมันจะได้ปี้ฮะถ้าโดนขึ้นศาลกะ
โอ้ย คิดมา คือมันเป็นคดีธรรมดามโนสาเล่คดีหมิ่นประมาทเนี่ยเวลาเราฉันน่ะไม่อยากให้เธอพูดถึงฉันอีกอ่ะฉันก็บอกว่าฉันแพ้ฟ้องไอ้แท็ก
อืม ครับ เออ
พอฉันฟ้องเธอเธอก็จะไม่กล้าพูดถึงฉันเข้าใจไหมเขาเรียกว่าเป็นคดีปิดปาก
อืม ครับ อ๋อก็คือไม่มีอะไร
มันธรรมดานักการเมืองเจอกันทุกคน แต่แล้วก็จะ
เออ
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนที่ฉันวิจารณ์ว่าเฮ้ยเธอเป็นนายกรัฐมนตรีเธอจะไปว.5โรงแรมได้ยังไงกัน
อืม อืมอืม
ฉันวิจารณ์ประมาณเนี้ย
อืม
หาว่าฉันหมิ่นประมาท
อืม
ก็ไปฟ้องปิดปากฉันไม่ให้ฉันพูด
อืม
ฉันก็พูดอยู่เป็นทุกวันฉันก็พูดอีกฉันก็พูดไปเรื่อยๆก็ฉันสงสัยฉันเป็นนายกสรุปฟ้องฉัน
ครับ อืม อืม
คดีหมิ่นประมาท
อืมแล้ว
กูก็ชนะ3 ปี 3 ปีผ่านไปฉันชนะไม่ใช่นายกชนะนะฉันชนะ
อืม เนี่ย ฉันชนะ
ฉันชนะเพราะ
อืม
คือคดีหมิ่นประมาทเนี่ยทุกคนอย่าไปตกใจ
อืม
อย่าไปตกใจอย่างกรณีเนี้ยเราเนี่ยออกรายการแล้ววิพากษ์วิจารณ์วิจัยโอเคอาจจะเผลอไปพูดชื่อเขาขึ้นมาจริงๆฉันอาจจะไม่ต้องพูดชื่อเขาก็ได้แต่ด้วยความที่ฉันก็จริงใจอ่ะ
อืม ครับ อืม อืม
พูดชื่อเขามาเพราะว่าเขาเป็นเคยอดีตในการบริหาร1 2 3 แล้วมันก็
เออ
และสิ่งที่ฉันพูดก็เป็นสิ่งที่คนพูดมา10 ปีละ
ครับ
และสิ่งที่คุณเนี่ยเขาอ้างว่าที่เขาชนะอะไร something ไม่ใช่ประเด็นที่ฉันพูด
อืม
จบเพราะฉะนั้นฉันก็เลยบอกว่าเฮ้ยได้โอกาสว่ะฉันก็จะได้ชำระสาสางเขาพระวิหารกูอยากจะรู้จริงๆใครอยู่เบื้องหลัง
ตั้งแต่ปี54นี้ก็คือเอาตรงเหมือนเหลือเยอะเหลือเยอะ
เรื่องตั้งแต่ปี 5051 นั้นอะจากนั้นปุ๊บฉันเอามาเล่าวันนี้ว่าฉันยังสงสัยอยู่ว่าเขาพระวิหารพวกมึงกลุยทางไปสู่การเสียใช่ไหม
เออ ใช่
กูอยากจะรู้ตรงนี้
อืม
พอฉันอยากจะรู้ตรงนี้ปุ๊บฉันก็เลยเนี่ยนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีรัฐบาลที่มันมาจากแบบคุณคนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
คุณคนเหล่านี้ตระกูลเนี้ย
ครับอืม
มาทีไรทำไมเราเสียเปรียบเขมรทุกทีเลยวะเราก็มีความรู้สึกว่า issue นี้ มันเป็นเพราะ1 2 3 story มันเป็นอย่างนี้ดังนั้นฉันจึงอยากจะชำระประวัติศาสตร์มากเลยว่าเขาพระวิหารของเราแท้ๆมันจะไปเป็นของมันได้ยังไงกันเอกสารอะไรที่คุณไม่เอาไป
อืม อืม เออ
คุณกักเอกสารอะไรไว้
เออ
เข้าใจก่อนถ้าเป็นฉันนี่ฉันชนะแน่
เข้าใจ เออ
มันจะไม่ชนะได้ยังไงเธอลากจากอานม้าลงไปถึงจังหวัดตราด7 จังหวัดอ่ะ
อืม
ไอ้เขาพระวิหารมันอยู่ มันโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วคำถามคือข้างล่างเธอรู้จักไอ้นี้ก่อนไอ้หน้าผา
อืม
ข้างล่างหน้าผาคือประเทศกัมพูชา
อืม
ข้างบนหน้าผาเนี่ยคือที่ดอนคือของเราทั้งหมด
ครับ
และขณะเดียวกัน มันจะขึ้นเขาพระวิหารมันทำยังไงมันปีนหน้าผานะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันล่าสุดรัฐบาลนอมินีของคุณทักษิณอ่ะตอนปีคุณสมัครอ่ะ
ครับ อืม
กับคุณน้องเขยเขาอ่ะสามีเจดออ่ะ
ครับครับโอ้ โอ้ชื่อแต่ละอย่างเนี่ยเดี๋ยวภาพอินเสิร์ตมาขึ้นได้นะพวกเขาพวกวิหงวิหารอะไรเนี่ยเอ้ย
จากนั้นปุ๊บปรากฏว่าไงป่ะ ในปีนั้นน่ะปรากฏว่า เขาก็มีการไปกู้เงินจีนกู้เงินประเทศไทยนี่แหละไปทำถนนเพื่อจะขึ้นเขาพระวิหารแต่ทำถนนมาปุ๊บแท็กเข้าใจก็เวลาเธอทำถนนมาปุ๊บแล้วเธอจะขึ้นได้จะใดมันเป็นหน้าผา
อืม ครับ มันไม่ได้
เธอทำถนนจากประเทศเธอมาแต่มันขึ้นหน้าผามันขึ้นมาได้นอกจากมึงจะต้องทำสะพานเชื่อมไปแล้วเอารถไต่ไป
อืม อืม แม่น
ปรากฏว่ามันทำยังไงก็
นี่เหรอ
มันก็แวะเข้ามาในเขตประเทศไทย
แวะนิดหน่อย
แวะนิดหน่อยประมาณสามเหลี่ยมทองคำจากนั้นก็จะงอยขึ้นไปแล้วขึ้นสู่เขาพระวิหารเพราะฉะนั้นแปลว่าอีทางขึ้นเนี่ยมันกินดินแดนไทยแล้วเฮากับใจดี
ครับ เออ เออ อืม เอ้า
เฮากับใจดีเป็นม้าอาลีมึงจะขึ้นก็ขึ้นอย่าเพราะว่ารัฐบาลทำ MOU อย่างปี 4344 อะไรเงี้ยน่ะ
ครับ
ว่าโอเคเขาแค่ขอขึ้นแต่ไอ้ที่ขอขึ้นเนี่ยเหมือนขอมาอยู่บ้านหนองจานอ่ะ
อืม อืม
ไอ้ที่ขอขึ้นเนี่ย สามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมคืออย่างนี้นะ ฉันก็อธิบายยังไงดีวะคือ สมมุติว่าอันนี้เขาพระวิหารเนาะอันนี้เขาพระวิหารนะแล้วก็รอบบริเวณนี้คือยี่นะ
อ่า ครับ เข้าใจ
ฝั่งนี้คือกัมพูชาเนาะฝั่งนี้ประเทศไทยเนาะ
อืม ครับ
มันก็ทำถนนมาเนาะตืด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 
อืมเรามาอ้อมมาตรงนี้
มันอ้อมเขานี้
เอออ้อมเขานี้
แล้วก็ขึ้น
อ่า
ไปบูชายันข้างบน
อืม
ยายบุญลานีเนี่ยมันชอบขึ้นไปทำพิธีอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์บนปาวิหารเนี่ยให้ผัวรักผัวหลงอ่ะ
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงกะ
จริงเหรอ
สมัยก่อนมันขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาได้มันต้องปีนหน้าผาไงพอจากนั้นปุ๊บมันก็เลยทำถนนขึ้นมาแล้วก็แอวเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ทำพิธีคือปราสาทพระวิหารเนี่ยมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นสมัยคนโบราณขอมเนี่ยเขาจะมีไว้สำหรับการไปอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์พวกเจ้าสมัยก่อน
เออ ครับ อ๋อแล้วน้องวันนี้ไปอาบน้ำตรงนู้น
บุญลานีมันไปอาบมาผัวรักผัวหลงผัวรักผัวรัก
จริงเหรอ
ผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลัง
อันนี้เอาแต่น่ะมันได้มาบอกกันนะ
กูพูดมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริง ปราสาทพระวิหารมันเป็นสถานที่
ศักดิ์สิทธิ์
สำหรับศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเข้าไปทำพิธี
อืม อ๋อถึงว่าปวดรักปวดหลง
สมัยกษัตริย์สมัยก่อนน่ะแต่แล้วแต่ว่าใครอยากจะไปทำพิธีอะไรแต่สำหรับยายบุญลานีเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
แต่ก่อนเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันมีเมียน้อยเยอะ มันเมีย
โดนเก็บหมด
มาโดนเก็บมดอีบุญลานีก็กูขี้ค้านไปเก็บคนแล้วเนาะอีบุญลานีก็เลยกูก็เลย
เออ อืม อ๋ออาบน้ำจันทร์อาบน้ำจันทร์
ปฏิวัติตัวเองอาบน้ำจันทร์ทำกัน
โอ้กูได้มีมแล้วเนี่ยวันนี้ เออ ก็ไปอาบน้ำ
นั่นน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพอสงบเดี๋ยวมาเขามีแพ็กเกจนะไปอาบน้ำตันนะเขาพระวิหารนะ
เอ อ ข้าขึ้นได้นะ
เออ จริงเหรอ
เธอไปอ่านประวัติศาสตร์ดิประวัติศาสตร์บอกไว้เพราะ ตรงนั้นเนี่ยคือเป็นสถานที่ที่อาณาจักรขอมโบราณซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาขึ้นไป
อาบ
ทำพิธี
น้ำทำพิธีอ๋อ
ทำพิธีผู้ที่ทำพิธีได้คือผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่โตกษัตริย์อะไรเงี้ย
อ๋อ
เจ้ามงเจ้าเมืองใหญ่เอี้ย
เออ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 
ไอ้นี่เธอสนใจเป็นพิเศษเนี่ยมึงจะไปอาบกะ
ชอบ บัตรใจคือ เอางี้ เรื่องบางเรื่องผมก็ไม่ได้รู้อะไรผมก็อยากรู้ไงผมอยากรู้จริงไหมเรื่องนู่นเรื่องนี้นั่นนั่นอ่ะ
เออเออ เออเออ อืม